เจริญธรรมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เสียงธรรม จากตุลุงเกษมก็ได้มาพบปะกับท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้น้อมนำเอาสารธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา มาเสนอให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน วันนี้จะมีภาพของ การแสดงแผนภูมิวัฏสงสาร ให้ท่านทั้งหลายได้ชม ในภาพนี้ แผนภูมิวัฏสงสารคือการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ไม่รู้จักจบจากสิ้นนี่เอง ที่พวกเราทั้งหลายกำลัง ถูก กิเลสตัณหาพาลากจูงให้วนเวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้จักจบ แต่พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ จบแล้วถึงแล้วตลอดถึงพระอรหันต์ทั้งหลายท่านได้พ้นแล้ว จากวัฏวนนี้ คือด้วยอำนาจของกิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบาก ทำให้เราต้องเกิดตายตายเกิด เมื่อมีกิเลสแล้วก็ต้องสร้างกรรม เมื่อมีกรรมได้รับผลของกรรมเป็นวิบาก แล้วก็เกิดอีกมีกิเลสอีกสร้างกรรมวิบากอย่างนี้ไปตลอดเขาเรียกว่าวัฏฏะสงสาร การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารนี้ ท่านแบ่งเป็นทั้งหมด สามสิบเอ็ด ภูมิด้วยกัน มีภูมิต่ำถึงภูมิสูง ภูมิต่ำสุดเขาเรียกว่าอบายภูมิมีสี่ ได้แก่นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ที่สูงขึ้นมาก็คือมนุษย์เรา อีกหนึ่งภูมิ และขึ้นสูงกว่ามนุษย์ของเราก็เป็นเทวภูมิ อีกหกชั้น ตั้งแต่ชั้น จาตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ ยามา ดุสิต นิมมานรดีและปรนิมิตวสวัสดี สูงขึ้นไปอีก เป็นภูมิที่สูงที่สุดก็คือ ชั้นพรหม พรหมภูมิทั้งหมดมียี่สิบชั้น แบ่งเป็นสอง รูป พรหม สิบหก อรูปพรหมสี่ จะพูดถึงว่าเหตุที่ทำให้ไปเกิดใน ภูมิทั้งหลายคืออะไร เหตุที่ทำให้ไปเกิดเป็น นรก ก็คือโทสะ ไปเป็นเปรตอสุรกายก็ได้แก่โลภะ ทำให้เกิดเป็นเดรัจฉานก็ได้แก่โมหะ ที่ทำให้มาเกิดเป็นมนุษย์เราก็ได้แก่ศีลห้า สูงขึ้นไปอีก เป็นเทวภูมิหกชั้น ก็ได้แก่มหากุศลที่เราได้สร้างบุญสร้างกุศลนี่เอง สูงขึ้นไปกว่า เทวภูมิก็คือพรหมภูมิ ต้องอาศัย องค์ฌาน หรือสมถกรรมฐาน ที่บำเพ็ญแล้วได้ฌานแล้วไปเกิดในพรหมโลก ทั้งหมดนี้สามสิบเอ็ดภูมิ เป็นวัฏฏะวนวนไปวนมาอยู่ตรงนี้แหละไม่รู้จักจบจากสิ้น แต่พระพุทธเจ้าของเราเห็นว่าการเกิดตายตายเกิดเป็นทุกข์ร่ำไปทุกขาชาติปุณปุนัง การเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ร่ำไปฉะนั้น พระพุทธเจ้าก็เลย แสวงหาทางที่จะไม่ให้เวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏสงสาร คือแสวงหาทางไม่เกิด ในที่สุดพระพุทธเจ้าก็ได้พบ บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ได้อาสวัคยญาณ ทำลายกิเลสทั้งหลายให้สิ้นซากไป เมื่อกิเลสหมดไปกรรมก็ไม่มีวิบากก็ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดก็จบแค่นั้นฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย จงพยายามแสวงหาทางที่จะไม่เกิดเถิดแล้วความแก่ความเจ็บความตายก็จะไม่มี ขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดแก่ท่านสาธุชน โดยทั่วกันทุกท่าน ทุกคนเทอญเจริญพร